สถานการณ์ล่าสุดที่กำลังสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้ได้มาถึงจุดแตกหักที่ไม่อาจหวนคืนได้อีกต่อไป เมื่อรัฐบาลไทยและกองทัพไทยได้ตัดสินใจประกาศยกระดับมาตรการขั้นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยเหนือลำน้ำและผืนป่าตามแนวชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศเขตห้ามบินหรือการใช้อำนาจวีโต้เหนือน่านฟ้ากัมพูชาแบบ 100% ซึ่งถือเป็นความเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ที่รุนแรงและชัดเจนที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่แผดคำรามอยู่เหนือน่านฟ้า กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ส่งตรงไปยังกรุง Phnom Penh ว่าบัดนี้ความอดทนของกรุงเทพมหานครได้สิ้นสุดลงแล้ว การเผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การกระทบกระทั่งกันของทหารพรานในพื้นที่ทับซ้อนเหมือนในอดีตแต่มันคือการประกาศแสนยานุภาพทางอากาศที่พร้อมจะเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นแท่วฐานภายในชั่วพริบตา หากมีการล่วงล้ำเส้นตายที่ขีดไว้แม้เพียงนิ้วเดียว ข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการตรวจพบความพยายามในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักและระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน QW3 ของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาประชิดชายแดนไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งฝ่ายไทยมองว่าเป็นการคุกคามที่ไม่อาจยอมรับได้อีกต่อไป ยุทธศาสตร์การวีโต้น่านฟ้าในครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงแค่คำขู่ที่เป็นตัวอักษร แต่มาพร้อมกับเขี้ยวเล็บที่ทันสมัยที่สุดอย่างระเบิด นำวิถีความแม่นยำสูง JDAM หรือ JDAM ซึ่งเป็นอาวุธที่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างเด็ดขาดจากระยะไกล โดยที่ศัตรูยังไม่ทันได้ตั้งตัว ประสิทธิภาพของ JDAM นั้นเป็นที่เลื่องลือในระดับสากลว่ามีความแม่นยำในระดับเซนติเมตร และเมื่อมันถูกติดตั้งเข้ากับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย มันจึงกลายเป็นเพชฌฆาตเงียบที่พร้อมจะพิพากษา เป้าหมายใดก็ตามที่บังอาจท้าทายอำนาจการควบคุมอากาศของไทย นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่าท่าทีที่แข็งกร้าวนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังกลุ่มอำนาจใน Phnom Penh ที่กำลังเผชิญกับความขัดแย้งภายในอย่างรุนแรง ดังที่มีกระแสข่าวการหันปากกระบอกปืนเข้าหากันเองของทหารกัมพูชาในบางพื้นที่ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความอ่อนแอและความระส่ำระสายภายในกองทัพที่เคยอ้างว่ามีความพร้อมรบสูงที่สุดการประกาศปิดน่านฟ้าแบบ 100% ในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของรัฐบาลกัมพูชาในเวทีโลกเนื่องจากน่านฟ้าที่ถูกคว่ำบาตรโดยไทยนั้นเปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ในการคมนาคมและการขนส่งทางอากาศที่สำคัญยิ่งหากเครื่องบินลำใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทหารหรือเครื่องบินที่ต้องสงสัย มีการเคลื่อนไหวในเขตอันตรายที่ระบุไว้ระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกลของไทยที่ครอบคลุมพื้นที่อย่างทั่วถึง จะทำการล็อกเป้าหมายในทันที และพร้อมที่จะส่งคำสั่งยิงเพื่อละลายเป้าหมายนั้นให้กลายเป็นเศษเหล็กก่อนที่จะได้ล่วงล้ำเข้าสู่เขตอธิปไตยของไทย นี่คือสงครามจิตวิทยาขั้นสูงที่ไทยใช้ควบคู่ไปกับพลังอำนาจทางทหาร เพื่อกดดันให้ Phnom Penh ต้องยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องด้านความมั่นคงและการเจรจาปักปันเขตแดนที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ในขณะที่ประชาชนตามแนวชายแดนไทยต่างเฝ้ามองสถานการณ์ด้วยความตื่นตัวแต่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในศักยภาพของกองทัพที่ออกมายืนหยัดเป็นโล่กำบังให้กับพวกเขาอย่างเต็มกำลัง ในนาทีนี้ทุกสายตาจึงจับจ้องไปที่การตัดสินใจของผู้นำกัมพูชา ว่าจะเลือกเดินหน้าสู่กองไฟหรือจะยอมถอยหลังเพื่อรักษาความอยู่รอดของระบอบการปกครองตนเองในสภาวะที่หลังชนฝาเช่นนี้ ดังนั้นการประกาศวีโต้น่านฟ้าจึงไม่ใช่เพียงแค่เกมการเมืองแต่มันคือเรื่องของเกียรติภูมิและอนาคตของภูมิภาคที่ไทยได้ประกาศอย่างชัดแจ้งแล้วว่า ใครก็ตามที่กล้าแหกกฎเหล็กนี้จะต้องเผชิญกับพายุเหล็กที่ร้อนแรงเกินกว่าจะต้านทานได้ ความเงียบสงัดเหนือน่านฟ้ากัมพูชาในขณะนี้จึงเป็นความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเพราะมันคือความสงบก่อนที่จะเกิดพายุใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงแผนที่การเมืองและการทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาลเบื้องลึกของการประกาศเขตห้ามบินหรือการวีโต้น่านฟ้าในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แต่คือการใช้เทคโนโลยีสงครามที่ก้าวล้ำที่สุดเท่าที่กองทัพไทยเคยมีมา ระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกลของกองทัพอากาศไทย ซึ่งทำงานร่วมกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าแบบ ERI สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของอากาศยานทุกประเภทในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่โดรนสอดแนมขนาดเล็กข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อเข้าสู่ระบบเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศแบบเรียลไทม์ทำให้ฝ่ายไทยสามารถมองเห็นทุกความเคลื่อนไหวเหนือ Phnom Penh และพื้นที่โดยรอบได้อย่างทะลุปรุโปร่ง การประกาศวีโต้ 100% จึงหมายความว่าทันทีที่มีวัตถุแปลกปลอมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตระบบควบคุมการยิงจะทำการคำนวณพิกัดและส่งต่อข้อมูลไปยังฝูงบินขับไล่ที่ standby รออยู่ ตามฐานทัพต่างๆทั่วประเทศในทันที เครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยที่ได้รับการอัปเกรดเป็นมาตรฐานล่าสุด มีความพร้อมในการติดตั้งระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง JDAM ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้อย่างเด็ดขาดความน่ากลัวของระเบิดชนิดนี้ไม่ได้อยู่ที่แรงระเบิดเพียงอย่างเดียวแต่อยู่ที่ความสามารถในการร่อนเข้าหาเป้าหมายด้วยระบบนำทางดาวเทียม GPS ทำให้มันสามารถถล่มค่ายทหารคลังแสงหรือศูนย์บัญชาการใต้ดินของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างไร้ทางต่อสู้ในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ การตัดสินใจครั้งนี้ของไทยถือเป็นการตบหน้ากลุ่มอำนาจใน Phnom Penh อย่างรุนแรงที่สุด เพราะมันเป็นการตัดความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศต่อหน่วยทหารราบที่กำลังปฏิบัติการอยู่ตามแนวชายแดนเมื่อน่านฟ้าถูกปิดตายกองทัพกัมพูชาก็เปรียบเสมือนคนตาบอดที่ไม่สามารถลำเลียงพลหรือส่งกำลังบำรุงทางอากาศได้อีกต่อไป นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่านี่คือการกดดันขั้นสูงสุดเพื่อให้กัมพูชายอมถอนกำลังออกจากพื้นที่ทับซ้อนและหยุดการยั่วยุตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในขณะที่กระแสข่าวจากภายใน Phnom Penh เองเริ่มมีความระส่ำระสายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานว่ากลุ่มนายทหารระดับสูงบางกลุ่มเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่นำพาประเทศไปสู่จุดสุ่มเสี่ยงต่อสงครามกับมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคอย่างไทย การใช้นโยบายวีโต้น่านฟ้าจึงเป็นเสมือนการบีบให้ผู้นำกัมพูชาต้องเลือกระหว่างการรักษาเกียรติยศ จอมปลอมกับการรักษาชีวิตของเหล่าทหารกองทัพกัมพูชาที่ต้องมาสังเวยในสงครามที่ไม่มีทางชนะ นอกจากนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการประกาศครั้งนี้ยังส่งผลมหาศาลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในกัมพูชา เมื่อความมั่นคงทางน่านฟ้าถูกสั่นคลอน สายการบินพาณิชย์และเที่ยวบินขนส่งสินค้าต่างพากันปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงเขตอันตรายทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยปริยาย การค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของ Phnom Penh ต้องหยุดชะงักลงจากการปิดด่าน และความตึงเครียดทางทหาร ไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพลังอำนาจของชาติไม่ได้วัดกันที่จำนวนทหารเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความเหนือกว่าทางเทคโนโลยี และการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องออกแรงปะทะเป็นวงกว้าง การที่ฝ่ายไทยกล้าประกาศว่าใครกล้าบินจะเจอ JDAM ลงหัวละลายทันทีนั้น ไม่ใช่เพียงคำขู่ที่เกินจริง แต่คือความจริงใจที่กองทัพไทยต้องการสื่อสารว่า เรามีความพร้อม 100% ที่จะใช้มาตรการรุนแรงที่สุด เพื่อจบปัญหาที่ยืดเยื้อมานาน หลายทศวรรษนี้ให้สิ้นซากในคราวเดียว สถานการณ์ในขณะนี้จึงเปรียบเสมือนการนับถอยหลังสู่บทสรุปครั้งสำคัญ ซึ่ง Phnom Penh กำลังถูกต้อนให้จนมุมในทุกมิติ ทั้งทางการทหาร การเมืองและเศรษฐกิจ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ความลับที่ทางการ Phnom Penh พยายามปกปิดมาโดยตลอดบัดนี้ได้ถูกเปิดโปงออกมาสู่สายตาชาวโลกอย่างลามกจดจื้น เมื่อสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีราได้เผยแพร่ภาพฟุตเทจลับสุดยอดที่แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกอย่างรุนแรง ภายในกองทัพกัมพูชาเองเสียงปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวในเขตพื้นที่ชายแดนไม่ได้มีเพียงแค่การยิงปะทะกับฝ่ายไทยเท่านั้น แต่มันคือการเปิดศึกสายเลือดระหว่างทหารเขมระด้วยกันเองที่เริ่มหันปากกระบอกปืนเข้าหากัน เนื่องจากความไม่พอใจในระบอบการปกครองที่กดขี่และความกลัวต่ออานุภาพ ทำลายล้างของกองทัพอากาศไทยที่ลอยตัวอยู่เหนือหัวพวกเขาตลอด 24 ชั่วโมง สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่ายุทธศาสตร์การวีโต้น่านฟ้า 100% ของไทยไม่ได้เพียงแค่ทำลายขีดความสามารถทางทหารเท่านั้น แต่ยังทำลายขวัญและกำลังใจของศัตรูจนย่อยยับ ทหารระดับปฏิบัติการจำนวนมากเริ่มตระหนักว่าการเผชิญหน้ากับอาวุธนำวิถีอย่าง JDAM นั้นเปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่แดนประหารที่ไม่มีทางรอด เพราะความแม่นยำของมันสามารถเจาะทะลุผ่านบังเกอร์คอนกรีต เสริมเหล็กหรือคาสิโนที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานบัญชาการลับได้อย่างง่ายดาย ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญระบุว่า JDAM หนึ่งลูกมีพลังทำลายล้างที่สามารถละลายกองพันทหารราบให้หายไปจากแผนที่ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ในขณะที่น่านฟ้าถูกปิดตาย ความกดดันก็ถาโถมเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจในกรุงพนมเปญอย่างหนักหน่วง มีรายงานหนาหูว่ากลุ่มชนชั้นนำและตระกูลการเมืองที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน เริ่มเกิดความระแวงกันเอง การที่ไทยประกาศมาตรการขั้นเด็ดขาดในครั้งนี้ทำให้ผู้สนับสนุนระดับสูง เริ่มมองเห็นอนาคตที่มืดมน หากกัมพูชายังคงดื้อรั้นที่จะเผชิญหน้ากับอาวุธที่ทันสมัยกว่าและเศรษฐกิจที่เข้มแข็งกว่าของไทย ยุทธศาสตร์การปิดน่านฟ้ายังส่งผลให้ความช่วยเหลือจากต่างชาติที่กัมพูชาเคยพึ่งพาไม่สามารถส่งผ่านมาได้โดยสะดวก เครื่องบินขนส่งยุทโธปกรณ์ที่เคยบินเข้าออกอย่างเสรีบัดนี้ ต้องหยุดชะงักลงเพราะกลัวการถูกสกัดกั้นโดยฝูงบิน F-16 ของไทยที่ได้รับมอบอำนาจเต็มในการจัดการกับเป้าหมายทุกประเภท นี่คือบทเรียนราคาแพงที่พนมเปญต้องจ่าย จากการพยายามท้าทายอำนาจทางอธิปไตยเหนือเขตแดนที่ชัดเจนของไทย การวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อต่อไปเพียงอีกไม่กี่สัปดาห์ ระบบการบริหารจัดการภายในของกัมพูชาอาจถึงคราวล่มสลายเนื่องจากไม่สามารถทนต่อแรงกดดันรอบด้านได้ สิ่งที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุทธการครั้งนี้ คือการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์และฐานข้อมูลดาวเทียมในการชี้เป้าสังหาร ระบบตรวจการของไทยสามารถระบุตำแหน่งของฐานยิงจรวด QW3 ของฝ่ายกัมพูชาที่แอบซ่อนอยู่ตามแนวป่าได้อย่างละเอียด ทันทีที่มีการตรวจพบการเคลื่อนไหวหรือการเตรียมการยิง ข้อมูลจะถูกส่งตรงไปยังนักบินที่ลาดตระเวนอยู่เหนือระดับสายตา ซึ่งพร้อมจะปล่อย JDAM ลงมาพิพากษาเป้าหมายในทันที ความเร็วและความแม่นยำระดับนี้ทำให้ทหารกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะหลอนประสาท เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าความตายจะมาเยือนจากฟากฟ้าในนาทีใด การประกาศวีโต้น่านฟ้า 100% จึงเป็นมากกว่ามาตรการป้องกันตนเอง แต่มันคือการประกาศให้พนมเปญรู้ว่า บัดนี้กุญแจสำคัญของความอยู่รอดของประเทศกัมพูชาไม่ได้อยู่ในมือของผู้นำพนมเปญอีกต่อไป แต่อยู่ที่ปลายนิ้วของนักบินไทยและศูนย์บัญชาการทางอากาศที่พร้อมจะกดปุ่มยุติทุกความเคลื่อนไหว หากมีความพยายามจะโต้กลับแม้เพียงเล็กน้อย ในขณะที่น่านฟ้าถูกควบคุมโดยเบ็ดเสร็จ สถานการณ์ภาคพื้นดินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ไปจนถึงพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ก็ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน แผนยุทธการยุทธบดินทร์และแผนพวงภูนาถของกองทัพบกไทย ถูกขยับขึ้นสู่ระดับเตรียมพร้อมสูงสุด กองกำลังสุรนารี และกองกำลังบูรพา ได้เคลื่อนพลเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์ตลอดแนวรบพร้อมด้วยยานเกราะและปืนใหญ่หนักที่หันปากกระบอกเข้าหาพิกัดเป้าหมายทางทหารของฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำข้อมูลจากสนามรบระบุว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามใช้ปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องยิงรบกวนเข้ามาในฝั่งไทยลึกถึง31กิโลเมตรหวังจะสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน แต่คำตอบที่พวกเขาได้รับกลับไปคือการตอบโต้ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าหลายเท่าตัวเสียงปืนใหญ่ที่คำรามสลับกับเสียงระเบิด นำวิถีจากฟากฟ้าทำให้ทหารกัมพูชาที่ช่องอ่านม้าและพรานบั้งไฟต้องแตกพ่าย กระจัดกระจายยุทธวิธีที่ฝ่ายไทยใช้คือการทำลายศูนย์รวมอำนาจการยิงของศัตรูให้สิ้นซากก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตั้งตัวเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยได้รับฉายาในสมรภูมินี้ว่าเป็นผู้เสิร์ฟไข่กระทะมื้อเช้าที่ร้อนแรงที่สุดเพราะทันทีที่แสงอาทิตย์แรกของวันปรากฏระเบิดนำวิถี JDAM ก็จะถูกปล่อยลงสู่พิกัดที่ระบุไว้ทำลายทั้งคลังแสงและที่มั่นส่วนหน้าของกัมพูชาจนราบเป็นหน้ากลอง ในขณะที่ไฟสงครามกำลังโหมกระหน่ำความเป็นปึกแผ่นของฝั่งไทยกลับแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในระดับสูงสุด โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการสนับสนุนแนวรบสนามแข่งรถช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตได้ถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นศูนย์พักพิงและศูนย์อพยพขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับประชาชนได้หลายหมื่นคน ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้นำในพื้นที่และหน่วยงานความมั่นคง ระบบการจัดการผู้อพยพถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบมีการจัดเตรียมอาหารยารักษาโรคและกิจกรรมเพื่อลดความตึงเครียดให้กับประชาชนที่ต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นท่ามกลางบรรยากาศที่เคร่งเครียดของสงคราม แต่ในศูนย์พักพิงกลับเต็มไปด้วยความมั่นใจว่ากองทัพไทยจะสามารถปกป้องอธิปไตยไว้ได้อย่างแน่นอนภาพของรถบรรทุกทหารที่ลำเลียงยุทโธปกรณ์ผ่านตัวเมืองมุ่งหน้าสู่ชายแดนกลายเป็นภาพที่สร้างความอุ่นใจมากกว่าความตระหนกเพราะนี่คือการสำแดงกำลังของชาติที่พร้อมจะสู้เพื่อรักษาแผ่นดินทุกตารางนิ้ว ในทางกลับกันสภาพในฝั่งกัมพูชาตามรายงานจากหน่วยข่าวกรองลับระบุว่าเต็มไปด้วยความโกลาหลคูณสองทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มละทิ้งที่มั่นเนื่องจากขาดแคลนเสบียง และไม่เห็นหนทางที่จะต่อกรกับเทคโนโลยีสงครามที่เหนือชั้นกว่าของไทยสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดสำหรับกองทัพกัมพูชา คือความล้มเหลวของระบบป้องกันภัยทางอากาศ QW3 ที่พวกเขาเคยอวดอ้างในสื่อสังคมออนไลน์ว่าสามารถสอยเครื่องบินและโดรนของไทยได้ แต่ในความเป็นจริงเมื่อเผชิญกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งบนเครื่องบินขับไล่ของไทย ระบบนำทางของขีปนาวุธเหล่านี้กลับถูกรบกวนจนไร้ทิศทางกลายเป็นเพียงพลูไฟที่ไร้พิษสงเหนือน่านฟ้าการที่กัมพูชาพยายามโชว์คลิปการยิง QW3 ลงในโลกโซเชียลจึงเป็นเพียงแค่การปลอบใจตัวเองและกลุ่มผู้สนับสนุนที่เริ่มเสียขวัญในสนามรบจริง ความจริงนั้นโหดร้ายกว่ามาก เมื่อทหารระดับผู้ปฏิบัติการของกัมพูชาพบว่าพวกเขาถูกส่งมาเป็นเบี้ยบนกระดานที่ไม่มีทางชนะ ความระส่ำระสายนี้ลามไปถึงระดับผู้บังคับบัญชาที่เริ่มมีการสั่งการที่สับสนวุ่นวายจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ทหารเขมรเปิดฉากยิงกันเองในหลายจุดเนื่องจากความหวาดระแวงว่าจะมีไส้ศึกหรือการหักหลังภายในกลุ่มอำนาจของตนเองสงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การพิสูจน์แสนยานุภาพทางทหาร แต่เป็นการพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งของโครงสร้างทางสังคมและจิตวิทยาที่ไทยมีความเหนือกว่าอย่างสิ้นเชิงในวินาทีนี้วินาทีที่ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง JDAM พุ่งเจาะทะลุชั้นดินและคอนกรีต เสริมเหล็กเข้าไปสู่ใจกลางห้องบัญชาการใต้ดินของกัมพูชา คือจุดเริ่มต้นของจุดจบที่ Phnom Peญไม่อาจยอมรับได้ ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและหน่วยข่าวกรองระบุว่า อาคารที่ถูกดัดแปลงเป็นบ่อนคาสิโนหรูหราตามแนวชายแดนแท้จริงแล้วคือฐานบัญชาการลับที่มีโครงข่ายอุโมงค์ลึกลับซับซ้อนและเป็นที่ตั้งของระบบสื่อสารทางทหารที่สำคัญที่สุดเมื่อแรงระเบิดมหาศาลจากฟากฟ้าพุ่งเข้าชนเป้าหมายระบบโครงสร้างใต้ดินทั้งหมดก็เกิดการพังทลายอย่างต่อเนื่องเป็นโดมิโนแรงอัดจากระเบิดทำให้ท่อเทคนิคและระบบระบายอากาศขาดสะบั้นตัดการเชื่อมต่อระหว่างชั้นปฏิบัติการต่างๆอย่างสิ้นเชิง ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ภายในอุโมงค์เหล่านั้นถูกฝังกลบอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังโดยไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอความช่วยเหลือภาพความพินาศที่เกิดขึ้นนี้ยืนยันถึงความล้มเหลวของแผนการที่กัมพูชาพยายามใช้สิ่งปลูกสร้างพลเรือนเป็นเกราะกำบังทางทหารเพราะภายใต้อานุภาพของ JDAM และการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ที่แม่นยำของหน่วยทหารพรานพิเศษไทยไม่มีที่ใดที่จะปลอดภัยสำหรับการซ่อนตัวอีกต่อไป ในขณะที่สมรภูมิกำลังเดือดพล่าน สนามรบทางการทูตก็ทวีความเข้มข้นขึ้นเมื่อมหาอำนาจอย่างจีนเริ่มขยับตัวเข้าแทรกแซง มีรายงานว่ารัฐมนตรีของจีนได้เข้าพบหารือกับตัวแทนระดับสูงของไทยและกัมพูชาเพื่อหาทางออกในวิกฤตครั้งนี้จีนซึ่งมีการลงทุนมหาศาลในกัมพูชาเริ่มแสดงความกังวลว่าความดื้อรั้นของผู้นำ Phnom Peญอาจส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตนในระยะยาวท่าทีของจีนในครั้งนี้ดูมีความระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเน้นไปที่การส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมฉุกเฉินแทนการสนับสนุนทางทหารแบบเปิดเผย นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าแม้แต่พันธมิตรที่กัมพูชาเคยเชื่อมั่นที่สุดก็เริ่มมองเห็นแล้วว่าการเผชิญหน้ากับไทยในเวลานี้คือเกมที่ไม่มีวันชนะ ในทางกลับกัน ฝ่ายไทยยังคงยึดมั่นในจุดยืนที่แข็งแกร่งโดยระบุว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อน่านฟ้าและพรมแดนของไทยได้รับความเคารพอย่างเต็ม 100% เท่านั้นการที่ไทยสามารถดึงให้จีนเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาได้นั้นสะท้อนถึงชั้นเชิงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เหนือชั้นกว่าเพราะมันเท่ากับเป็นการบีบให้กัมพูชาต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในทางปฏิบัติภายใต้การจับตาของลูกพี่ใหญ่ แรงกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้เกิดสภาวะสูญเสียเสถียรภาพภายในกองทัพกัมพูชาอย่างถาวร หน่วยทหารราบที่เหลืออยู่เริ่มขาดความเชื่อมั่นในสายบังคับบัญชาเมื่อเห็นว่าเทคโนโลยีชั้นสูงที่เคยโอ้อวดไว้อย่างระบบ QW3 ไม่สามารถปกป้องพวกเขาจากเพชฌฆาตบนน่านฟ้าได้ ความแตกแยกที่เคยเริ่มจากระดับล่าง บัดนี้ลุกลามขึ้นสู่ระดับนายทหารระดับสูง บางกลุ่มเริ่มมีการเคลื่อนไหวใต้ดินเพื่อต่อรองกับฝ่ายไทยผ่านช่องทางลับ หวังจะรักษาชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สภาพการในขณะนี้จึงไม่ใช่แค่สงครามระหว่างรัฐต่อรัฐ แต่คือการล่มสลายของระบบอำนาจนิยม ในพนมเปญที่ถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่โหดร้าย น่านฟ้าที่ไทยวีโต้อย่างสมบูรณ์แบบได้กลายเป็นกรงขังขนาดใหญ่ที่กักขังผู้นำกัมพูชาไว้กับความสิ้นหวัง ขณะที่ความเข้มแข็งของกองทัพไทยยังคงตั้งมั่นอย่างสง่างาม พร้อมที่จะปิดฉากภารกิจนี้ด้วยชัยชนะที่เด็ดขาดที่สุดในประวัติศาสตร์การป้องกันอธิปไตยของชาติไทย บัดนี้ สถานการณ์ได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาของการประเมินผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความเด็ดขาดของกองทัพไทย ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ยุทธศาสตร์การวีโต้น่านฟ้า 100% คือปัจจัยชี้ขาด ที่ทำให้พนมเปญต้องยอมจำนนต่อความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความเงียบสงบที่กลับคืนสู่แนวชายแดนในขณะนี้ ไม่ใช่ความเงียบของความพ่ายแพ้ แต่เพียงฝ่ายเดียว แต่มันคือความเงียบที่เกิดจากการตระหนักรู้ของภูมิภาคว่า แสนยานุภาพทางอากาศของไทย ที่ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่ F-16 และอาวุธนำวิถี JDAM นั้นไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือในการข่มขวัญ แต่มันคือเขี้ยวเล็บ ที่พร้อมจะทำลายล้างทุกภัยคุกคามอย่างแม่นยำ และรวดเร็วเกินกว่าที่เทคโนโลยีรุ่นเก่าของศัตรูจะต้านทานได้ บทเรียนจากสงครามจิตวิทยาและสงครามเทคโนโลยีในครั้งนี้ ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า การท้าทายอธิปไตยของชาติที่มีความพร้อมทั้งทางยุทโธปกรณ์และทางยุทธศาสตร์อย่างไทยนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินกว่าที่ระบอบการปกครองใด ๆ ในพนมเปญจะรับไหวในระยะยาว ผลกระทบจากการประกาศวีโต้น่านฟ้าในครั้งนี้ จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจภายในกัมพูชาอย่างถาวร ความล้มเหลวในการป้องกันฐานที่มั่นใต้ดิน และการถูกทำลายของระบบ QW3 ทะเน ได้สร้างรอยร้าวที่ไม่อาจประสานได้ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลในกรุงพนมเปญ ประชาชนชาวกัมพูชาและทหารระดับล่าง เริ่มตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการนำประเทศเข้าสู่ภาวะสงคราม เพื่อผลประโยชน์ของคนเพียงกลุ่มเดียว ขณะเดียวกันประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงมาตรฐานใหม่ ในการจัดการวิกฤตชายแดนที่ไม่เพียงแค่ใช้กำลังทหารเข้าปะทะ แต่ยังใช้การบริหารจัดการทรัพยากรและการดูแลประชาชนอย่างเป็นระบบ ดังเช่นโมเดลการอพยพที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งกลายเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนในยามวิกฤต ความมั่นคงที่เกิดขึ้นในวันนี้ จึงเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้การเจรจาปักปันเขตแดนในอนาคตอยู่บนบรรทัดฐานของความถูกต้องและเกียรติภูมิของชาติไทยอย่างแท้จริง ชัยชนะที่เด็ดขาดเหนือน่านฟ้า และภาคพื้นดินในครั้งนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังกลุ่มอำนาจภายนอกที่แฝงตัวอยู่เบื้องหลัง ความขัดแย้งว่านโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของไทยนั้น มีความเป็นอิสระและเข้มแข็งพอที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาพละกำลังจากมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง เพียงอย่างเดียว การที่ไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จ 100% ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจทางทหารระดับภูมิภาค ที่มีความรับผิดชอบและมีความแม่นยำสูง การใช้อาวุธ JDAM เพื่อละลายเป้าหมายทางทหาร โดยหลีกเลี่ยงการสูญเสียของพลเรือนได้รับคำชื่นชมในแง่ของจริยธรรมในการทำสงครามสมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้คืออำนาจละมุนที่ผสมผสานกับอำนาจแข็งได้อย่างลงตัว ที่สุดทำให้ศัตรูไม่เพียงแต่ต้องเกรงกลัวในพละกำลัง แต่ยังต้องยอมรับในความเหนือกว่าทางสติปัญญาและการวางแผน สุดท้ายนี้บทสรุปของสถานการณ์ที่กรุง Phnom Peญต้องเผชิญกับจุดจบแห่งความดื้อรั้น คือการตอกย้ำว่าอธิปไตยของไทยนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาลองดีได้ น่านฟ้าที่เคยถูกท้าทายบัดนี้ได้รับการชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยเปลวเพลิงจากระเบิดนำวิถีและความกล้าหาญของเหล่านักบินและทหารพรานไทยทุกคน สถานการณ์อาจจะคลี่คลายลงในเชิงกายภาพ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับอานุภาพทำลายล้างของ JDAM และความเด็ดเดี่ยวของรัฐบาลไทย จะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกฝ่ายไปอีกนานแสนนานว่า ตราบใดที่เสียงเครื่องยนต์ F-16 ยังคงแผดคำรามเหนือน่านฟ้าไทย ความมั่นคงและสันติสุขของประชาชน จะได้รับการปกป้องไว้อย่างไม่มีวันสั่นคลอน และใครก็ตามที่บังอาจข้ามเส้นตายที่ขีดไว้ จะต้องพบกับจุดจบที่น่าสยดสยอง เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอน นี่คือบทพิสูจน์ว่าประเทศไทยไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าหากถูกบีบบังคับให้ต้องรบ เราจะรบเพื่อชัยชนะที่เด็ดขาดและนิรันดร